สบายดีพี่น้องสบายดีสุผู้สุคน พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่กับ เถียง เถียงนาพ่อลูกหกแม่ลูกหกเถียงนาน้องแคนพี่น้องหรือว่าเรือนเนาะ เรือนเพิ่น อืมเพิ่นสิปลูกผักบ่นี่เนาะไถไว้ปลูกผักบ่ ตอนนี้พู้พี่น้องจะพากันไปทางใดถ้าไปลุ้นไปชมนำกัน ย่างนำกันเป็น สายๆเลย ย่างนำกันเป็นแซวๆเลยแต่ครอบครัวเพิ่นก็ หกเจ็ดแปดคนเลย เฮาอีกสี่แล้วก็มี ญาติพี่น้องเพิ่นมาอีก สามสี่คนเต็มเถียงพี่น้องเอ้ย โอ้แถวนี้สงสัยบ่มีงัวควายเข้ามาเลย หญ้าเต็ม หญ้าเต็มเลยแถวนี้ โอ้หาบน้ำพี่น้องหาบน้ำมีจกมีเสียม เนาะ ไปลุ้นเบิ่งว่าสิพาไปไสกัน มีทั้งจกทั้งเสียม มีทั้งหาบน้ำอีก มากับน้องสลาน้องมินี่แล้วก็ป้าพี่น้องเจดำพากันออกมาเปิดหูเปิดตา อยู่แต่ในเรือนหลายก็เมื่อย ก็เลยพากัน ออกมา สูดอากาศเนาะ เปิดหูเปิดตา แม่นสิพากันไปหยังพี่น้องไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งนำกันเลย อันนี้ก็อยู่บ้านนาบ่อเนาะ มาอยู่บ้านนาบ่อ เฮาก็เป็นเทื่อที่สอง ที่ได้มา เถียงนา น้องแคน หรือว่าพ่อลูกหก แต่ว่า น้องสลา กับป้านี่ครั้งแรกน้องมินนี่ก็ ครั้งที่สองคือกันเพิ่นเคยมากับลุงมาก่อน หือ ฮอดหม้องเลยพี่น้องฮอดหม้องเลย มีจิบจับจิบจับเลย เฮ็ดหยังกันเด้เนาะ ต้องไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้อง อันนี้น้องนะ บ่เฮ้ย อันนี้ มันสิ มันสิมีบ่คือคุยหน่อยแท้
คุยโอ้ยควาย
โอ้บ่เป็นตา
แค่หน้าตัวตีแคน ฮะ บ่แม่น
ป้าคุณยังขุดกบ
ยากขุดยังพี่น้องเอ้ย
มันสิได้อยู่บ่แมงซ้อนเนาะน่ะ
อุ้ยจะมาเถิด
มันสิได้อยู่บ่แมงซ้อน ขุดแล้วแม่แคนแมงซ้อนน่ะ
นี่นะ ก็มีแล้วกันคุดหู
นี่
คันเสียมหลายยังว่าเนาะ
กบบ่ เออโอ้
ตัวอ้วนนะ
โตแมงช่อนพี่น้อง
สิขุดนะเดี๋ยวนี้มันสิ
และของจะคือบ่เอามาเลย
มันสิพอกินบ่โอ้ยใส่คู่ไปบ่แล้วก็จังเอา เอาลืม
น้ำเหยียบเอา
พุดพุด
เด้อนะเด้อมันต้องมีแนวใส่ดอก คันขุดนี่บ่ได้กินดอกคันขุดเนี่ยนี่มันเลิก
มันก็เหยียบเอา
เออคันบ่เหยียบเอา ขุดคือหมอแคนนี่ก็บ่ได้กินดอก
มันไม่ได้กินจักโต
<laughs> คือบ่มีแฮงนี่
ว้ายบ่ถึง
นึกว่าฮู้อันนึกว่าน้องใหญ่เนาะ มองเข้าไปทางเมตตาน่ะน้องใหญ่เนาะ หลายอีหลี บ่แล้วน้องแท้นั้นมันเป็นตามีอยู่ พูนขุดทางหมองมันมีคุยนะเฮ้ย พูน เด้ทางพูน มาขุดแมงซ้อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ยังหาวิธีเอาอยู่ คุยขี้กระเดือนบ่
คือคนไม่ชอบ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งพี่น้องสิได้กินบ่เนาะ
แต่ช้าเห็นแต่หลายหูคือเห็นตัวเดียวบ่
เอาไว้บ่เอามันตัวน้อย บัดเนาะ
ลง
หาแมงซอน น้องแก้นว่าบ่ให้บ้าลง
เอาเป็นหยังคือบ่ให้ลง
ให้ลงให้ลง
เออ
บ้าบ่ต้องลงเด้อค่ะว่า กำลังหาแมงซอนบ่ลง ลูกสาวมันได้อยากลง
ลงรถ
แค่บอกให้ลุงอยู่
นี่นี่แค่นี้
แล้วเบิ่งแม่สิถามเบิ่งมัน
ได้จังเวลา
นี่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 
เพชรเพชร
เออนั่นแหละ นานนั่นเทียน
ลงอ่ะพี่ อะไร
อย่าเหยียบมันสิไปถือกันโอ้ย
มินนี่อยู่แม่
นี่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 
อืม
เบิ่งสินั่งโทษ
โอ้ยนางโซ่มันก็บ่ได้ยินนะ
นั่งจับ
คันบ่เหยียบอีหลีรอมันบ่ได้ขึ้นมาเด้อ
ยังออกดูน้องเพชร เพชรตียังมองเพชรตี
เอ้ยได้กินก็ลำบากลำบนขนาดพี่น้องเอ้ยแมงซอนกันเลย ทั้งหาบทั้งหิวทั้งนะ
ถ้านี่คือเล่นหัวเอา จ้า
โอ้ยมาหมดเย็น
เนี่ยเนี่ยแพตตี้ทางหลังนะ
หน้าที่อยากห้องแม่ที่โลน
อืม
แมงกิโลนบาทนี่
แมงกิโลน
กลายเป็นแมง อยากที่ซ่อนมาไปกินแมงกิโลน
เออมันกำลังวันนี้ตับตับแล้ว
เพื่อยาเก็บนี่มันสิแมงยังอีกเนาะ
แมงเต่านี่นาง
แต่ว่ามันเลิก
นี่
ตัดดินแห้งให้สิลงเลย
ว่ากระดิ่ง
โอ้ยจริงๆมามามาแล้ว
ตัวเนี้ยบ่ต้องไปตักดอก
นี่นี่นี่ พอแล้วพอแล้ว
กินมือ
นั่นน่ะตีนี่นี่ นี่เฮ้ยตัวหนึ่งเฮ้ย
ก็เริ่มขึ้นละ
มันมีนั่นนะไป
อิง
มองเขาไม่ต้านะจับนี่แหละ
อย่างยัง
จากบิน
คนน้อยเดียวหนึ่งนะเหยียบ
อุ้ย
จับมัน
โทรศัพท์
ด้วยมวนดี
มันแพตตี้เรียกบางเจ้า
มันขึ้นมาได้เนาะแต่มันวุ่น
เดียวเบื่อ
อันนี้พวกมันจะขึ้นมาได้มันเด้อ
ก็จะเอามือนั่นนะคะเอาว่าหลายหลาย
มันเลิกอันนี้มันเลิก
โบดินดินมันคือ
มันจะเต็มมือนั่นนะเนี่ยนี่ก็จะเหยียบไปได้นี่ได้นี่
ดินมันก็ยังชุ่มอยู่นะ
นะนะ
สองสาม
เริ่มขึ้นเลยเด้แบบนี้ นี่จะตัวยังไง
นี่หาเอามาถออกสิอีก
แต่มันลายอยู่
น้ำมันดินมันแห้ง
ดินแห้งแล้วมันลงเลิกแต่เพิ่ม
ดินแห้งแล้วมัน
น้ำมันลูก
มันขึ้นมา
ลงเลย
เนี่ยเด็กเท่าไหร่
อ่า
ชอบหัวขาดใช่หรอ
เจ็บบ่
ยามัน
ไปเป็นไง
น้องน้องแค้น
เอาไว้
เหยียบเลย
เหยียบมันกับดินแข็ง
บ่ไปแล้วมันก็ขึ้นมันหันใจบ่ได้มันก็ขึ้นมา
มันลง ดินแข็ง
ไม่อยาก
หน่อยบ่ลงในลูกมันเปื้อน
อืม
นี่ลอยไกลเด้ไอ้แค้นยังว่าลองอยู่ไกล
แต่ชิ้นคือร้องค่ะ
ทีนเราใหญ่เราเฒ่าแล้ว
ตัวใหญ่นี่เนาะ ตัวใหญ่นี่เนาะ มันก็ได้ไปประมาณ
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ
สิบ สิบสิบสิบปลายปี
ลงทุนน้ำจะหาอะไรนะหาพัน
ลงทุน
แม่สินั่ง
น้ำไหลหาไปทั้งว่า
บ่ทันเหาะแทน
นี่เจ้า
อันเมื่อยแล้วมาสิเปลี่ยนฝุ่น
เจ้าสิบ่เปื้อนอยู่
เพื่อนว่าสิเป็นหยังลูกชาวนา หมอนี่พยานเปื้อน
อย่าลุงเปื้อนมาเลย
คันยานเปื้อนโตคือบ่เกิดมาเป็นลูกเทวดา โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยนอนวะเออ
เกิดมาเป็นเทวดา
มันจังบ่เปื้อนให้อยู่เทิงข่าวแต่ให้คนตก
โอ้ยขอเป็นลูกเทวดาขอบอกให้มันตกจำพล
นี่
บ่ต้องให้คนเห็นหน้าเนาะ
บ่ต้องให้คนเห็นหน้า
แต่มันแหกแรก
เอามนุษย์มาหน้าตายเบิดเลย
อ้าว นึกว่าญาติอันมนุษย์มนาลำบาก เพราะว่า เสียมนุษย์มนาตายเจดำ
ว่าให้มนุษย์มาหน้าตายเบิดเลยพี่น้องเอ้ยกัน
บ้าน
ผู้ขาเป็นลูกเทวดานี่
บ่คือหมู่บ่ปะ
บ่เลย
อย่าคุณแห้งเด้อโจกฮักนะคะ หน้ามันฮักเนี่ย
มีบ่
คอย
เท่านี้ก็สิหลาย
นั่นน่ะขึ้นนี่แล้วนะแค่น่ะ
คุยหลายอีหลีเท่านี้
อืมเขาละห้องคือกันเนาะ
แม่กิโลนอีกเลย
เอาเอาเฮ้ย
อ่ะกิโลนกับกิโลนซะ
เจ้าแม่ยังซะ
แม่กิชอน
เก็บเอานี่
แม่ชอน
เก็บเอา
แม่น ให้ไปว่าแม่กิโลนที่จะ
นั่นโอ้ย
แม่กินนั่นก็แม่กิแม่ซ้อนคือคือกันนั่นแหละ
เอาปะ ไป
ตัวนั้นน่ะมันมีแต่หัวมันมีแต่หยังตีงนี่น่ะ
นี่
นี่แต่หางมัน
หัว
หัวหาง
โอ้ยเอาไหมป้าอย่าไปเลยไปสิ
อืม
นั่นนั่นบัวไปเลยไปเลย
จับหนักๆอยู่
สีเป่งๆน้ำไปเต้ยเฮ้ย
เออเดี๋ยว เอาหักก่อน งานนี้
ว่าอาบน้ำก็ต้องเถอะหา
ไปเก็บม่วน
เป่งน้ำไปปะนี่
มานะมา
ตายเลยนะนั่นนั่น
นี่ ลายได้ทางนี้ คุยเต็มอยู่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
น้ำทั้งนี้บ่มีแล้วบัด มันก็ไปเรื่อยๆเลยนะ
มัน
เบียร์ผม
ห้องมองนะมันมืด
ใจแม่กิโลมันเข้าใจ
ใส่
เบ้าพี่น้อง
สองโตแล้วเว้ย
นี่ มันปลาหญ้าเนาะ
อืม
นี่
อืมกบก็ได้ช่องบริษัทเท่าพี่น้องมาแล้ว
รับเท่าก็ได้
เท่าก็ได้
มันเข่าเบ้านี่เบ้ามันเนาะ
ชิมี่ว่าแถวนี้เนาะ
เออมันน่ะนะ
เออถั่วแท่นี่ก็สิได้ฮอตกบเลย
มันหญ้า โอ้มันเท่านี้มันคือบ่ขึ้นหน้าเฮา
ยังบ่ทันคืน
มันยังบ่ฮอดบ่
น้ำยังบ่เทิงมัน
เมื่อว่าอย่าบ่ลงบ่เมื่อแล้วเขาจะแก่เอานะ
จังว่าน้ำเขาเจ้า
บ่ปะบ่ไหวไปได้ดอก
ขอจะไปแก่เอาน้ำก่อนเด้อ
มันได้ใส่ให้
ไฟมา
ไปเฮ้ยไปตักน้ำเรา
เบิ่งให้แคน
ไอ้เฮ้ยมันเบรกบ่อยู่ได้
เบรกไม่อยู่เลยเบรกจับมือเลยตามโซ่
โอ้ กบเนาะกบมันอันเข้าบ้า
โลก้นกี่ข้างได้
เออหญ้ามันหกมันกบลาย
อืม
สบายดีปะลุง
ที่
สบายดีปะลูก
ลืมหดอันสบายดี
สบายดีอีกครั้ง
นี่ก็ขีดดิไอ้คอนก่อนคอนคอนซ้อนซ้อนเลยสิออกกันน้องแคนเป็นแมงซ้อนบัดนี้
ข้างได้ดิ
พอแล้วพอแล้วหามน้ำนะเราสิไปหาอัน ที่มีได้อ ผู้น่ะหมอคุดอยู่มีอยู่แพท
แค่นตีนน่ะ
อืม
ทั้งมองป้าแล้วขุดน่ะดิ
อืมหูมันลายได้ทางไหนกันได้
เออ
นั่นนั่น
ป้าป้า
นั่น
น่ะช่องโต้เลย
เหยียบไปเหยียบมานะมันกัน
โอ้ยแค้นอย่าจับเห็ดดินแล้วนะแค้น
โอ้ยกระจับนี้
ไว้ได้เผื่อป้าสิได้ออกมาเธอหนึ่งนี่ห่วย
ซับมัน
ปีหนึ่งออกเธอหนึ่งอยากกินยังบัดนี้
ซับเอวมันหักเลย
กินหุงเห็นบ่
ไม่ดี
ฮะ
อยากได้ผม
กบเนาะตัวมันก็จ้วอีกเด้
อย่าผมปลอม เออไปปักส่องจังสิเอา
ใส่ แมงสโตน อืมแผลแมงยีโซน ยินดูกระโดดกระโดด มันนี่คือบุลงมาลงไอเคน มันจะลงเพื่อน
อืม
เพื่อนเพื่อน
เห็นอยู่ใกล้น้ำ อืมบาทนี่รถไถพุ่นบาท เป็นอะไรแท้
อยากรู้เด็ก
หามันบ่พอ
อืม
นั่นน่ะ
เอาพี่ร้อย
ต้องแก่มันจะพอ
โอ้น้องแพตติใช่ มาเท่านี้แพตติ บ่
โอ้หมดตัวเก่งแล้วนะ
มีแต่ห้องหมอป่ะนี่นะ
เออ
เออ
แต่สิคือหมอ
พอแล้วเฮ้ยพอแล้ว
ให้ฉันมาลองดู
บ่บ่
มีแต่ถอกน้ำลงแล้วก็เหยียบรถป่ะนี่นะ
ทำได้ไรกว่า
นะเฮ้ยบอกมัน
อันนั้นหูกบ
มันบอก
งูกบไปใช้งูกบนี่นี่นี่
โอ้ยป้าหรือบ่มักเลยแค่นเอ้ยเว้าลายแต่แต่
ร้อยอย่างไร มักเสียมันแพตตี้ได้
เยี่ยมนี่นะ
บ่ตอนน้องเพชรตี้มีแต่พูดกับพูด
เฮาก็มีแต่พูดกับพูด
เด้ผู้
เฮาก็มีแต่เก็บกับเก็บ
โอ้ย
โตแล้วมีแต่เว้าก็เว้า
ส่งขาดบ่ กระเจตก
จับมันยังวะ
บ่จังมักปานใดเลย
เดี๋ยวเด้อ
เอาใส่หมวกใส่เสื้อเอา เสื้อหมวกเลยนะ
คือเหล็กน้ำสงกรานต์เนาะ โอ้ยใหญ่
อยู่
ข้างหมดเลย
สบายดีปะลุง
อ้าวแพตตี้ <laughs> ลูกไว้คัก
ได้แล้วนะแม่ขึ้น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 
เริ่มขึ้นแล้วบัดนี้
นี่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 ตัวน้อย
มีตัวน้อยจับไปเห็นยังดี
เอ้าเอาดิ
อื
ปล่อยมันไปมันเถอะ
ม
มันสิได้บ่
อย่าถอกอย่าพาถอกลงลายเด้อ
มันสิเก็บมือ
ไว้ขุดลายบ่อน
เมื่อเราจะได้น้ำบ่
อืม บ่ไว้ขุดลายบ่อนถอกลายบ่อนดิถอกลงบ่อนเดียว
นั่นเด้นะคือแล้วนะต้นใหญ่ๆนะ
เอาน้ำน้องน้ำน้องเฮาก็บอกแล้วบ่
บุกกระอย่างแล้ว
บ่ก็อย่าเล่นน้องตัวแม่น้องเฮา
ร้อยมาพี่มายืนโฮมแม่พี่
หมอนี่
น้องน้องน้องน้อยใต้
อ้าวเขาก็ให้โตแล้วบาดนี้
อืมมัน
เฮาก็บอกว่าลุงซินบอกให้ไปตาม
มันมีเลือด
โอ้ยเขาเจ้าบ่เฮาจักเฮาดอก
กูจัก
เขาอยู่ไกล
นั่นนั่นนั่นลุงเพื่อนลุงซินดูปล่อยมัน
เหยียบแค่เหยียบ
เหยียบไปเด้มันขึ้นมาเอง นั่นนั่นนั่น
โอ้
นั่นนั่นนั่น
เหยียบทำไมแคน
แค่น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 ทางหลังน่ะมาไปทางหลังน่ะ
พอแล้วซินพอแล้ว
พอบ่
ไปก็ไปทางมุง
หูไปถอกลงหู
ตอนนี้มันเป็นคนมันต้องมีคนไปเบิ่งได้สมันเอาบ่ได้เด้
นั่นแต่ก็ไปมุงนั่นนั่นนั่น แม่เออนั่นแหละน่ะนั่นแหละ
มันสับกันเด้อ
นี่ทางนี้ยังมาอีกมือน่ะ
เหยียบเหยียบแคน
เออ
มันหลายแล้วน้ำ
มันขึ้นพอสิบโตอยู่บ่
อืม
บ่ฮอดบ่
โอ้โห
นี่นี่นี่ที่ยกยกอยู่
นี่มันเพื่อไปขึ้น
มันใกล้ชิดโตเลย แล้วว่าให้นี่หน่อยรู้ไหม
เออในฮานามีอยู่ขุดไว้
จะขุดไว้บนหันน่ะ
โอ้ย เมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ได้ทั้งอีหยังนะนะ
แล้วบ่เมื่อแล้วน้องเป็นเขา
ได้ทั้ง
เอา
ฮือ
เท้าและทั้งผัก
พัก
แล้ว
หอม
ปาดพี่น้อง
อีหยังเนี่ย
เอากิลอนอีกเลย
ฮะ
ไม่กี่ร้อน
แมงซอน
แมงจีซอน
จอน
ได้ทั้งแมงจีซอนได้ทั้งหอมได้ทั้งเท่าได้ทั้ง
นกไม้
ดอกไม้ปู้มาแล้วเอาจนหมด
มียังเอาเบิร์ดแค่แค่เลย
เกิดที่ใส่นี่ใส่ว่าเฮาบ่ได้กินหยังเลย
อ้าว
เอาแล้วบ่ได้กินหยังตายแล้วบาทนี่
แต่เขาบอกว่าอยากมากินน้ำเฮา
ว่าเป็นตาบ่จะกล้าเอาคลิปลงแท้ เอาแล้วบ่ได้กินหยัง
เมื่อกินน้ำเฮาอยู่สองมื้อ
เอาแล้วบ่ได้กินหยังว่าซั่น
โอ้ย ว้าวไปตัวที่จ้ะ
ไปมากินน้ำกัน ไป
ตายแล้วพี่น้องเอ้ยร้านแล้วบ่ได้กินหยัง
ไป
เอาคืนเอาคืนกันแล้วนี่
บ่เอาดอกสะแคนไปถอกเมียโลด
มื้อแรกกะ มื้อแรกกะแม่โตขาไก่ปิ้งเฮาย่างมาส่งโตโตก็มาส่งเฮาซื้อข้าวกับปิ้งไก่มากินน้ำ
ไปถอกลงน้อง
เอาแล้วบ่ได้กินหยังพี่น้อง
ทาง
ถ้าเธอปิ้งไก่เจ้า
คำใจนอนหันแล้วบัดนี้
ทำอยู่นี่เฮาเจ้าก็เมื่ออย่างเมื่อผู้เดียวไป
อ้าวก็จะบ่าย่างผู้เดียว
ปะเมื่อพี่น้องเมื่อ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 
เมื่อป้าได้บันเด้อ
ไปมาปลาเด้อ
ไป
ขอบใจละลาย
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อไปเมื่อแล้วสบายดี
เอ้ย
แม่มินี่พร้อมมื้อนี้ลุงพร้อมแล้วก็
บายดีป่าลุง
มันบ่แม่นของเจ้า
เลยไป เท้าหอม แมงจีซอนปุ้ย โพดอีหลีเอาจนหมดเพิ่นว่า น้องแค้นจนว่าแล้วเฮาสิกินหยัง <laughs> เท้าก็เอาหมดบ่จัก
เอาเบิด
ปาดโต น้องแค้น <laughs> หายแล้วมื้อแลงสิกินหยังเอาไปเหยียบจนหมด ไปแล้วพี่น้องขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง พอกันคลิปหน้าสบายดี